ทำปัจจุบันให้ดีนะคะ และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายละกันนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านค่ะ เรียกว่าได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่าสำหรับตัวคุณเองค่ะ
เดี๋ยวเรานัดหมายกันอีกหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราจะนับถอยหลังไปด้วยกันนะครับเมื่อนับไปถึงศูนย์แล้วพลุจะเริ่มต้นนะครับจากทางฝั่งเวทีจะมีพลุโชว์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับประมาณสัก40 วินาทีหลังเกือบ5 นาที และหลังจากนั้นครับเราจะหันกลับมา
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากนะคะต้องบอกว่า 7 วัน 7 คืนนะคะที่เราจัดกันมานี้ มีแต่ความสนุก มีแต่ความบันเทิง และแน่นอนค่ะ มีแต่พลังดีๆ ที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะคะที่มางานนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสมุทรเอาล่ะทุกคนคะอย่าลืมนะคะ เตรียมกล้องของคุณเอาไว้ ของใครที่บอกเมื่อกี้ ช่วงคุณกันนภัทรมาถ่ายจนแบตเริ่มหมดแล้ว Power Bank เตรียมให้พร้อมนะคะที่เวที
ครับผมนะฮะนี่คืออีกประมาณ 6 นาทีนะครับเราจะก้าวเข้าสู่ปี 2025 ไปด้วยกันเขาบอกว่าใครที่อยู่ตรงนี้เขาดาวร่วมกันในปีนี้ปีหน้าเราจะรวยไปด้วยกัน
โอ้โห เอาล่ะทุกคนคะเตรียมตัวให้ดีนะคะ ใกล้แล้วสำหรับปีใหม่นี้กำลังจะมาถึงแล้ว
พร้อมไหมวัยรุ่นสมุทรปราการพร้อมไหมคนหน้าตาดีสมุทรปราการถ้าพร้อมแล้วไหนวอร์มเสียงหน่อยเลย
เหมือนจะยังดังไม่ค่อยพอ เหมือนยังดังไม่ค่อยพอ ขออีกสักทีได้ไหมคะ
แม่ปีใหม่ทั้งทีเขาบอกว่าปีนี้โสดมาทั้งปีแต่ปีหน้าตั้งใจจะมีแฟนดีๆส่งเสียงหน่อยเลย
โอ้โห ปีนี้จริงๆเราแอบเห็นหลายคนเลยนะแหมตอนคอนเสิร์ตบอกว่าอินกับเพลง แต่เดี๋ยวข้ามปีไปรับรองนะคะว่าความสุขจะต้องมาถึงและตอนนี้นาฬิกาของเราเริ่มจับเวลานับถอยหลัง 5 นาทีค่ะ
วันนี้ครับตั้งจิตตั้งใจให้ดีร่วมกันนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ความรักก็ดีคิดสิ่งใดจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
ใช่แล้วนะคะ อะไรเอ่ยที่เป็นความผิดความพลาดนะคะ ให้มันเป็นแค่บทเรียน เราจะมาเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน จริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกๆวันนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะในการที่เราจะเริ่มใหม่
ครับ ถูกต้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่ ในการเริ่มทำสิ่งที่ดีๆ ไม่ต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เอาแค่เริ่มจากตัวเราเอง
เรามีโดรนสักลำไหมเราอยากจะเห็นภาพบรรยากาศผู้คนนะครับที่น่ารักมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีภาพโดรนนะครับเก็บภาพบรรยากาศตอนมีพลุสวยๆทุกคนสามารถโบกไม้โบกมือโบกกระบองไฟไปด้วยกันเพื่อให้ภาพนี้ครับถูกแชร์ออกไปให้เป็นความสวยงามของจังหวัดแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใครมาเจอกันใหม่ปีหน้าส่งเสียงหน่อยเลย
โอ้โห อบอุ่นมากๆเลยนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะจะขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับผู้ใหญ่ใจคุณรุ่งนภาแจ้งรุ่งเรืองค่ะ และถัดไปนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นาฬิกานับถอยหลังของเรา 30 วินาที เตรียมกล้องและอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม
นัดหมายกันนะครับจุดเวทีเริ่มต้นและจะไปที่หอชมเมืองและจะกลับไปที่แม่น้ำทั้งหมด3จุด เราจะร่วมนับถอยหลังไปด้วยกัน ในช่วง15วินาทีสุดท้าย
เตรียมตัวนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ขอชาติไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ขอชาติไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
Happy New Year!
ขอให้รวย ขอให้รวย ใครมีความสุขส่งเสียงหน่อยนะ เอาละครับวันนี้นะครับเรายังอยู่กันต่อนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกับ5รางวัลนะครับเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปบนเวทีอีกหนึ่งครั้งนะครับขออวยพรให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะฮะเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญผู้ใหญ่อยู่ต่อนะครับสมุทรปราการนะครับเพื่อมอบรางวัลนะครับพร้อมกับคุณกันนภัทรแล้วก็นางสาวที่คำพรทุ่งทะเลนะครับเดี๋ยวจะยืนมอบรางวัลให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะกับ 5 รางวัลที่เหลือในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีทั้งทีวี
ถูกต้อง
มีทั้งตู้เย็นนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายรางวัลมีอะไรอีกบ้างคะ
เราจะเริ่มจากเครื่องทำป๊อปคอร์นกันก่อน เครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับ เครื่องแรกนะครับ ขอให้เป็นคนที่อยู่ในงานเท่านั้น อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เครื่องทำป๊อปคอร์นเครื่องแรกจะเป็นของใคร
เอาล่ะโอ้โหเครื่องทำป๊อปคอร์นเครื่องนี้ใครได้ไปโชคดีมากๆนะคะและท่านที่เป็นผู้โชคดีได้แก่ คุณพรรษาบุญเกิดค่ะอยู่ด้านนี้หรือเปล่า
อยู่ไหมครับคุณพรรษาบุญเกิด คุณพรรษาบุญเกิด ครั้งที่หนึ่งคุณพรรษาบุญเกิด ครั้งที่สองและคุณพรรษาบุญเกิด ครั้งที่สามนะครับ อยู่ไหมครับ อยู่ชูมือขึ้นมา อยู่ชูมือนะครับ อยู่ไหมครับ
ด้านนู้นเหรอด้านไหนด้านไหน คุณพรรษาบุญเกิดถ้ามาอยู่เราข้ามนะคะ
อยู่ไหม ขออนุญาตนะครับ ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ จะได้เป็นคนต่อไป ผู้โชคดีคนต่อไป เชิญครับ
เอาล่ะเครื่องทำป๊อปคอร์นยังอยู่และผู้โชคดีของเราคือ
ได้แก่ คุณไพศาลพันภูงา คุณไพศาลพันภูงา อยู่ไหมครับ คุณไพศาลพันภูงา ครั้งที่หนึ่งคุณไพศาลพันภูงา คนแรกอยู่นะครับคนแรกได้แล้วนะครับ
อ๋อมาแล้วใช่ไหมคะเดินไปทางด้านนู้นแล้ว
คุณไพศาลพันภูงานะครับ จะเป็นรางวัลกระทะไฟฟ้า กระทะไฟฟ้าสำหรับคุณไพศาลพันภูงา อยู่ไหมครับ คุณไพศาลพันภูงาครั้งที่หนึ่งคุณไพศาลพันภูงาอยู่นะครับ
ทางด้านนี้ด้านนี้ค่ะ
สองคนอยู่แล้วนะครับไปอีกหนึ่งรางวัลเลยกระทะไฟฟ้าอีกหนึ่งรางวัล
โอเค ว้าวเอาล่ะผู้โชคดีของเราในวันนี้ท่านต่อไปจะเป็นใคร และผู้โชคดีของเรา
คุณสุนิสารักชนาธ สุนิสารักชนาธ
ยกมือสูงๆค่ะคุณสุนิสาค่ะยกมือสูงๆเลย อยู่ไหมเอ่ย
คุณสุนิสารักชนาธครั้งที่หนึ่งคุณสุนิสารักชนาธครั้งที่สองและคุณสุนิสารักชนาธ
และผู้โชคดีของเรา
รวยกระบืออยู่ไหมครับ คุณทาวินรวยกระบือครั้งที่หนึ่งคุณทาวินรวยกระบือครั้งที่สองและคุณทาวินรวยกระบือครั้งที่สามเป็นคนถัดไปครับ
เอาละค่ะจับไมค์กันอีกหนึ่งครั้งนะคะกับรางวัลกระทะไฟฟ้าอีกหนึ่งรางวัลผู้โชคดีคนต่อไปค่ะ คุณวทัญญาแหยมคงค่ะคุณวทัญญาแหยมคงถ้าอยู่แล้วยกมือสูงๆเลยค่ะ
อยู่ไหมครับคุณวัฒนยาแหยมคงคุณวัฒนยาแหยมคง